เห็นบ่มีทางในตัวเจนตัวนี้เนาะสวิตออโต้ตัวนี้เดี๋ยวรุ่นต้องการนะว่ามันจะใส่งานได้ดีเปไ็นไรเนาะใส่ประตูน้ำอันหนึ่งเนาะเพื่อปิดหลอ่อตัวนี้ก็สำเร็จเนาะทุกคนนี่หน้าตาคิดประมาณน,นี้เพราะว่าลูกค้าให้จุ่มเอาเต้ประตูน้ำอนี้เพื่อปนเชื้อเอาใส่สายเนาะไปซชีตให้งัวเพื่อกินน้ำ เปิดเลยเปิดลองนะตัวนี้รุนกันว่ามันจะทำงานบ่หนึ่งสองสามมิจิรีโอ้มาแล้วมาแล้วนี่ก็เป็นมือที่สองมาตเต็มมดมือบมดคืน <laughs> วันที้สองก็มาแล้วตัวนี้ก็เอาตัวนี้เนาะเซ็ควากลับเนาะเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลย้อนกลับไปบปาดาลคืนลองบ้างเนาะ สวัสดีครับทุกคนที่าคนเข้าสู่ซองของเปเรวิธีการวันนี้เราจิมาพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการดัดแปลงปัม๊มไดจรวดเนาะให้มาเปลี่ยนปัม๊มออโต้ตรงงจากคุมบดดานเข้าสู่งันเลยตอนนี้เราก็มากับสิ่งพิธิกรนี่ตอนนี้เราจะเป็นแหงดันถังในตัวเจนเนา ไส์ท่อสองนิ้วเนาะท่อหาชิมหา่อเลยดิปัดท่อได้ไหมตเลย่อเลยตเลยสามตาตัวน,นี้เลยตัวน,นี้ึแลวบ่หันบ่หันเลยเด้ตัวนี้ตรงตายเลย นี่เนาะก็จะตัวนี้จะเข้าเครืองเราก็เป็นท่อสิบแปดท่อเรนท่อซาวมาเต่ดาดะเนาะจะมาเจออันตัวนี้เนาะจะเป็นอัน PPR สามสิบสองนี่ PPR สามสิบสองะไปรุ่นไปชมนำกันเอาทุกคนถ้าเพื่อนๆกำลังเบิ้งคลิปนี้อยูกอ่ก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์่องไปเล่วิธีการเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมง,งานของพวกเราเฮ็ดคลิปต่อร์โแปดเนาะตอนนี้ก็ อันนี้เป็นประดาบเนาะเป็นท่อพีิรอย<ม>จะดูจากตัวนี้เนาะทรงตรงเข้าไปในห้อนเลยแรงมือกับกำลังเท็จไหมนะเป็นโมเดลหนึ่งสันนี่เนาะขอก็ต่อมาแล้วเขาก็จะมาใส่สวิตช์ออตโอตโอ้อยู่นี่เนาะกับถังในตัวเจนเซนี่เลยใส่จำางบ๊อบบ๊อใส่นี่ก่อนใส่ไกลๆเพียวอ่ากระโดจมาเลยตานี้ใช่ไหมนี่เนาะ sẽ mang anh chăm lấy này không? vô Em cần là mình, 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 mình cần ừ. ta chỉ không? Vượt mà Đấy Xe đó bác cốc đi Xe vào đấy Hả? cả นี่แน่นดีตัวนี้ถือว่าสําเร็จแล้วตัวนี้เนาะหันให้ก็ดีันทีก็ะบ่ต่อสรถเพราะว่าบ่ฮู้ว่าิเอาประมาณนี้ประมาณนี้ตัดคนี้แหละคนี้แหละก็จะเท่านี้ซื้อนีนตเจนใบอวาจําเนี่หใจําจําจังไดบ่ได้ to say kho to nhúc lên đi bít lên đi si bắt tu nào, bít lên nào, ที่เหลือกต่อสำเร็จละตัดหัวออกก็ต่อซื้อบเายเลยแกเห็นว่าติดตั้งเป็นที่สำเร็จเนาะนี่เห็นปาม,มีทางในตัวเจนตัวนี้เนาะสวิอโตออโตตัวนี้เดี๋ยวรุ่นกันนะว่ามันจะใช้งานได้ดีไปได็นไงเนาะใส่ประตูน้าอันหนึ่งเนานะเพื่อปิดดลอง ประมาณนี้ที่เดลือก็สิมิตกรก่อนสิสิต่อไฟเนาะเข้าเงินทุกคนก็สิประมาณนี้เนาะมาแต่ประดานตัวนี้เดี๋ยวถ้าลองอ่ะสำหรับบ้านที่ว่ามีได้จะรวดเนาะแต่ว่าบ่อยากซื้อได้ออโต้ก็สิเฮ็ดให้ประมาณนี้เลย อันนี้มันวินเทจตัวนี้ก็สำเร็จนะทุกคนนี่หน้าตาประมาณนี้เพราะว่าลูกค้าให้จุมเอาใส่ประตูน้ำนี่เพื่อเพืเ่อนจะเอาสายสายเอาไปซีดให้หงอเพื่อนกินน้ำเปิดเลยเปิดลองนะตัวนี้รุนกันเพราะมันจะทำงานบอกหนึ่งสองสามมิดจิลี Ủa mà lắm mấy lát ồ rồi ồ nam xương xinh xương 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 này xương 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 này. ดิเรือแล้วดิเหลืออยู่ซึ่มเรนทุก่อนนะเดี๋ยวจะแก้ไขมันน่าจะได้แล้วแหละเพราะมันก็ตัดแหละนี่ยไดออ่าน่าจะแก้ไขตัวนี้แล้วก็จบเนาะสำหรับวันนี้ปัญหาน้ำแตกนั่ทุกคนก็ตอนนั้นก็รอพรุ่งนี้แล้วกันนี่ก็เป็นมือที่สองมาเต็มหมดมือหมดคืน วันนี้สองก็มาแล้วตัวนี้ก็เอาตัวนี้เนาะเซ็กว่ากันกลับเนาะเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลย้อนกลับไปบปาดาลคืนลองบ้างเนาะนีอะไรไหมเปิดแล้วตัวไี้ไมิดจิมซิมเหรอรอย,ยู่บ้างอะยูระดับเปเียววิธีการมิด

นี่เนาะพี่กาสิโตมาโอ้กังมอดูร้อยบ่บ่มาอ้าวแมงนี่บ่ตัวนี้คือบ่ no,

ไปนะกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์ซ่องเปเลวิกีการไว้ให้แน่น่ะเพื่อเป็นกำใจให้ทีมงานของพวกเราเฮ็ดคลิปต่อไปแน่น่ะตอนนี้ก็สซัเร็จแล้วสัมเร็จแล้วเนาะต่อไปก็จะขอตัวลาไปก่อนบายบาย